3
สวัสดีค่ะ วันนี้MANAFISHINGNETนะคะ ก็จะมารีวิวตะข่ายกั้นสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือว่ากันนกกันกอล์ฟได้เลยค่ะ พวกสนามเทนนิสโกลฟุตบอลได้ทุกกรณีเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ ทนแดดทนฝนนะคะ มาดูเนื้อกันใกล้ๆค่ะ เนื้อหนามาก ส่วนขนาดตานะคะ ลูกค้าอยากได้ขนาดตาเท่าไหร่นะคะ สามารถสั่งทำได้กับทางที่ร้านเลยค่ะ แล้วก็อยากได้กว้างยาวสูงเท่าไหร่ บอกได้เลยค่ะ ทางเราจัดให้ได้ทุกขนาดที่ลูกค้าต้องการค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกางให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นตัว sample ที่เรามา test ให้ลูกค้าดูในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ
ค่ะตัวนี้นะคะก่อนที่เราจะกางนะคะ เราจะดูนะคะ ว่าตะข่ายปันไปเนี่ยมันจะดูแคบๆค่ะ มันจะดูแคบๆนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เวลากางแล้วนะคะ จะกว้างได้ถึง 6 เมตรเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
นี่นะคะ
นี่นะคะ
มาทดสอบความยืดกันเลยนะคะ
นี่นะคะเรายืดได้นะคะ จริงๆ
ยืดอีกได้ค่ะ ตรงนี้ยังกำอยู่เยอะมากเลยค่ะ ยืดไปอีกเลยค่ะ ได้อีกยาวๆเลยนะคะ
นี่นะคะ
นี่ค่ะ
นี่นะคะ ยืดได้เลยนะคะ ยืดได้ยาวถึงขนาดนี้ค่ะ
นี่เลย กันกอล์ฟกันสัตว์เลี้ยงหรือว่าบางคนสำหรับทำสวนนะคะ ก็สามารถกันได้เลยนะคะ พวกพืชผักสวนครัวตัวนี้นะคะ ก็คือใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะที่บ้านแม่ค้าเองนะคะ ก็เอาไปกั้นทำสวนหลังบ้านเองเหมือนกันเลยค่ะ
สนใจสินค้าสอบถามได้นะคะ
เกรดดีMANAFISHINGNETเท่านั้นเลยนะคะ
ต้องMANAFISHINGNETค่ะ